ที่นี่
เทศบาลตำบลด่านเกวียน
มีสิ่งซึ่งทุกคนรู้จัก
ดินด่านเกวียน
เราจะ
ไม่น้อยหน้าใคร
ด่านเกวียน
ต้องดังสถานโลก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ ที่นี่มีแข่งขนมครกเตาดิน
ด่านเกวียน เปิดเบิงย่ามาเศร้าเปิดเบิงเปิดเบิงย่ามาแรงเปิดเบิงดึกเปิดเบิงแล้วไก่ ร้องอาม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 
เตาดินเนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือ มันจะหอมนะครับหอมกลิ่นอายของธรรมชาติก็คือดินนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับเตาพวกเตาเหล็กเตา ที่ไม่ใช่ วัสดุที่เป็นธรรมชาติของเราเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือหอมรสกลมกล่อมเป็นธรรมชาติครับ
นี่
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
โดยเฉพาะดินดีต้องดิน
ด่านเกวียน
สุดยอดครับ
อันนี้คือกิจกรรมในงานก็คือ เรานอกจากจะแข่งแค่ขนมครกเตาดินเนี่ยเราก็มีกิจกรรมแข่งขันหุงข้าวหม้อดินซึ่งเมื่อสมัยโบราณเนี่ยไม่มีหม้อเหมือนทุกวันนี้นะครับก็จะใช้ภาชนะเป็นดินเผาในการหุงข้าวนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ มันจะเลือนหายไปแล้ว
หอมกลิ่นดินอีก
ครับเราก็เอามา เขาเรียกว่าอนุรักษ์ให้อนุชนคนรุ่นหลังว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยเราไม่มีหม้ออย่างนี้เราก็ใช้หม้อดินนี่แหละนะครับเพื่อได้รับรู้ซึ่งมันก็มีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของหม้อดินเนี่ยหุงข้าวจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยกินมันก็อร่อยกว่าหม้อ ทุกวันนี้นะครับหม้อไฟฟ้าหม้อสแตนเลสหรือว่าหม้ออลูมิเนียมนะครับ
บ้านฉัน
นี่
ผัดหมี่ แล้วก็
ครับ
ส้มตำครกด่านเกวียน นี่ครับนี่ ยังเป็นครกของดินด่านเกวียน
ดินด่านเกวียนได้ GI ด้วยใช่ไหม
ได้ครับได้ GI ด้วยครับ เป็นดิน GI นะครับที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่เราได้รับคัดเลือกมาคือ จะเป็นการ รับรองในเรื่องของ ตัวเนื้อดินเป็น GI ด่านเกวียนโคราช Pottery ครับได้รับการรับรองนะครับ
บ้านฉันคือด่านเกวียนเราไม่เอียนแต่ว่าเรามีโคกดิน พี่น้องเศรษฐกิจติดดินบ้านเราด่านเกวียนใช้โคกดินยิ่งตำยิ่งมันใช่ไหมโฉมสี แดดแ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 ด ด่านเกวียนเป็นจังสีน้องเอ๋ยน้องพี่ต้องรีบมาดู นี่คือผัดหมี่ใช่ไหม
แล้วเนี่ยโคราชเนี่ยทุกอำเภอจะมีหมดเลยนะครับแต่ว่ากระโทกโชคชัยบ้านฉันไม่ธรรมดามีชื่อมีกระโทกครับ
มีกระโทก
ครับซึ่งก็จะมีความเรื่องของเส้นเหนียวนุ่มครับมีกระโทก
บ้านฉันมี
มีกระโทกโชคชัย
ในเขตเทศบาลก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนอกจากเครื่องปั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับที่ส่งให้กับเกษตรกร
ให้กรมการข้าวก่อน
ใช่ให้กรมการข้าวเอาไปจำหน่ายจ่ายแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นำไปเพาะปลูก
นี่พันธุ์อะไรเอ่ย
หอมมะลิ105ครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่ส่งเสริมนะครับแล้วก็เกษตรกรมีความต้องการของเราเนี่ยถ้าผลิตแล้วขายเป็นข้าวทั่วไปก็จะได้ราคาถูกแต่ผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยราคาจะได้สูงเกษตรกรจะมีรายได้ดีนะครับโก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 
นี่เราปลูกเพื่อขยายพันธุ์นี่เกษตรกรได้โลละเท่าไหร่ครับเกวียนละเท่าไหร่
19 ถึง 20 บาทครับ
แพงกว่าปกติ
แพงกว่าปกติถ้าปกติก็ไม่เกิน12 บาทนะครับ
ไก่ฝรั่งมาเราอะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะไก่ฝรั่งดูนะไก่ฝรั่งร้องไงฮะ
ก็เอ็กเอ็กเอ็กเหมือนกันเลยค่ะไม่น่าจะต่างกันนะคะ
ก็ถือว่าโชคดีเยอะไหมฮะในเขตอบตของท่านที่
ในเขตเทศบาล
หลายไร่เทศบาลท่านนะ
1,500 ไร่นะครับตอนนี้เราส่งศูนย์เข้าประกวดเนี่ยตอนนี้เข้าไปชิงชนะเลิศระดับประเทศเป็นศูนย์ขยายพันธุ์ข้าวนะครับที่ส่งเข้าประกวดระดับภาคแล้วชนะเลิศตอนนี้ส่งเข้าประกวดในระดับประเทศอยู่ครับครับ
เอาไก่ฝรั่งถือหน่อย
ให้หนูนั่นเลยนะเนี่ย
เอาดิยิ้มกับกล้องหน่อย
ข้าวลงนิดนึงครับยิ้มครับ
อืม
คือเขาชงกาแฟเสร็จแล้วทั้งกาแฟสดทั้งกากเนี่ยเทใส่เข้าไป
ให้หยดและให้หยด
ให้มันหยด
มีที่หยดไหม
เดี๋ยวทด มีที่รองรับอยู่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลองหน่อยไหมเอาน้ำมาหน่อย
ไหลไหม เห็นไหม อันนี้จะถือว่าเป็นน้ำร่วมสาบาน
<laughs>
มันมาจากขวดนี้กินแล้ว น้ำหยดลงหิน
น้ำหยดลงหิ นทุกวันหินมันยังกร่อนแต่หัวใจ
แต่หัวใจ
อ่อนอ่อน
ของฉันอยู่ที่ด่านเกวียน
ของฉันอยู่ที่ด่านเกวียน
แล้วก็นี่น้ำร่วมสาบานใช่ไหมฮะ ผมไม่ให้ใครกินกินคนเดียวกินมาแล้ว กินแล้วเหมือนว่ามันจะเหาะได้นะฮะ เป็นเครื่องดริปกาแฟโดยใช้ดินด่านเกวียนดินเผา ซึ่งที่อื่นอาจจะไม่มีนะ
ครับ
แต่ที่นี่เป็นคนรุ่นใหม่คิดค้นถูกต้องไหมครับ
คิดค้นครับคิดค้นตามเทรนด์ที่เขานิยมกันตอนนี้
ครับ
นะครับเราก็สามารถทำได้ดินด่านเกวียนครับ
นายกเคยเล่าว่าดินด่านเกวียนเดินทางรอนแรมด้วยเกวียน
ครับ
ไปขายถึงชายแดนเขมรศรีสะเกษสุรินทร์ แต่ว่าวันนี้นวัตกรรมใหม่ๆมันเกิดขึ้น คนรุ่นนั้นผันผ่านไปแล้ว100 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับคนรุ่นใหม่กำลังสืบสานสิ่งนี้
ครับ
โดยการนำของเทศบาลตำบล
ด่านเกวียนครับ
นะครับ สิ่งที่ทำอยู่นี้ดีไหมครับ
ดี
ช่วยจรรโลงเทศบาล
ตำบลด่านเกวียน
ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทั่วโลกนี้จักต้องรู้จักดิน
ด่านเกวียน
วันนี้ไม่รู้จักวันหน้าต้อง
รู้จัก
<laughs> ดินด่านเกวียนต้องสะท้านสะเทือนโลกนี้แม่นบอ
แม่นแล้ว
<laughs> ดิน
ดิน ซึ่ง โทนจากที่อื่นเนี่ย ภาคอื่นอ่ะเป็นไม้ แต่ของเราเนี่ย โทนด่านเกวียนเนี่ยใช้ดินด่านเกวียนนะครับซึ่งก็จะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์แต่ว่าข้อจำกัดก็คืออาจจะแตกง่าย ตัว body มัน
นึกว่าตกอ๋อนึกว่าตกไม่ตกแตก <laughs> ถ้าตก ป่ะ เจอ
ซึ่งอันนี้เนี่ยสมัยโบราณเนี่ย ทำขายกันทั่วภาคอีสานเลยนะครับจะเอาไว้ ให้ หนุ่มสาวได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับเป็น เมื่อได้ยินเสียงโทนตามบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำของชุมชนต่างๆก็จะมีตรงนี้เอาไว้ เมื่อถึงหน้าเขาเรียกว่าหน้าสงกรานต์ก่อนจะสงกรานต์เนี่ยมันจะเป็นตรุษ นะครับก็จะมีเสียงโทนตรงนี้ตีพอได้ยินเสียงโทนตรงนี้เนี่ย หนุ่มสาวก็จะมารวมตัวกันก็มีโอกาสมีครอบครัวก็ตรงนี้นะครับ
อุ้ยดังจริงดังดัง แต่ว่าอย่าเด็กๆดูแล้วอย่าทำตามนะคะหูดับนะคะ
รัฐบาลสปสช.แล้วก็ในเขตปกครองท้องที่ก็คือเทศบาลตำบล ด่านเกวียนนะ
ด่านเกวียน ค่ะ
เขาก็พยายามอบอุ้มคุ้มครองด้วยสวัสดิการแห่งรัฐ ดูแลท่านเนี่ย
จ้ะ
สุขใจไหมครับ
สุขใจจ้ะ
สุขใจเนาะ
ค่ะ
แม้ลูกหลานเนี่ยจะดูเราน้อยแต่ว่า2 วันที่เราได้มาอยู่โรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยอยู่กับกลุ่มคนเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุขใจไหม
สุขใจจ้ะ
เนาะ แล้วก็ยินดีนะเพราะเราอายุเท่ากันก็พูดกันรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะ <laughs> เป็นสิ่งดีๆนะ
ค่ะ
อดีตที่ผ่านมาไม่เคยมี แต่ณวันนี้มันมีใช่ไหมครับที่รัฐจัดให้นะ
จ้ะ ค่ะ
อยากจะพูดอะไรไปถึงรัฐตอนนี้บ้างถึงเทศบาลบ้างพูดได้เลยฮะ
ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ
นะ ที่จัดสิ่งนี้ให้เรา
ค่ะ
การที่คนสูงอายุมารวมตัวกันอยู่เยอะๆเนี่ยมันดีตรงไหนครับ
มันก็สนุกดีจ้ะ
สนุกนะ
มามันมีความสุขดีที่ ได้มาเรียนร่วมกันกับเทศบาลที่เทศบาลทำมาแบบนี้พวกหนูมีความสุขที่ได้มาพบปะกัน
เนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกชายคนโตหอมแก้มขวาลูกชายคนเล็กหอมแก้มซ้าย ยอมไหมแม่
แกยอมอย่างไวเลย
<laughs>
ไม่ขัดขืน
เอานับแล้วก็หอมเลยเอา ขอบคุณ เคยแต่หอมแก้มสาวๆเนาะ ไม่คิดว่าวันนี้ต้องหอมแก้ม
หอมแก้มแม่
แก้มแม่นะ
มีกระโทกเนี่ย มันมี พิเศษคือตรงเส้นนะครับเส้นเนี่ยจะนุ่ม เส้นนุ่มนะครับ ผัดปกติถ้าเส้นไม่ดีมันจะไม่นุ่มเหรอ อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
อร่อย อันนี้คือหมี่กระโทก
มีกระโทกนะ
คุณสมบัติพิเศษคือเส้นเหนียวนุ่มอันนี้เป็นผัดหมี่นะครับไม่ใช่ผัดไทย ถ้าผัดไทยจะต้องใส่กุ้งสดแต่ว่า ผัดหมี่กระโทกจะให้อร่อยต้องใส่ปลาผงครับ ผัดกับปลาผง
ปลาผง
ใช่ครับ
แล้วมันต่างกับไอ้อะไรล่ะที่ท่านว่าเมื่อกี้ยังไงไอ้ผัดไทย
ผัดไทยคือเส้นเขาเนี่ยจะเป็นเส้นสด คือยังไม่แห้งเส้นทำสดๆแล้วก็หั่นเอามาผัดนะครับแต่เส้นหมี่เนี่ยกรรมวิธีก็คือต้อง ทำเสร็จเป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละแต่ว่าต้องครับมันจะบางกว่าแล้วก็มีการ ผ่านการหั่นเสร็จแล้วเอาไปตาก แล้วก็ถึงจะนำมาแช่น้ำแล้วก็ผัดอีกทีนึงนะครับมันขึ้นอยู่ที่สูตรของการทำแป้ง นะครับถ้าแป้งทำสูตรดีก็เหนียวนุ่มนะครับ
วันนี้นะครับรัฐบาลกลางได้กระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นอบท.ทั่วประเทศนะครับให้เป็นแผนจัดการกันเองและก็มีงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้อง ส่วนหนึ่ง นะครับถ้าไม่พอก็ขอส่วนกลางมาเติม ประสานกับอบจ.ก็ทำให้เกิดการคล่องตัวเพราะพื้นถิ่นพื้นที่จะรู้ทุกข์รู้สุขของพื้นถิ่นด้วยกันเอง ไม่ว่า เรื่องทุกเรื่อง แม้แต่ ในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ย ในหนึ่งหมู่บ้านนี้ ค้ายาบ้ากี่เม็ดเนี่ยรู้เลย <laughs> ใช่ไหมเพราะผู้ใหญ่บ้านจะจับตาเลยหมู่นี้หมู่6สมมตินะ มีคนค้ายาบ้าอยู่3คน อะไรเงี้ยนะรู้หมดเลยนะครับแต่นั้นทีนี้ไม่มีนะครับผมพูดถึงที่อื่น เนาะทีนี้ไม่มีนะนายกนะ
ไม่มีครับ
<laughs> ผมยกตัวอย่างนะครับ นี่คือการบริหารจัดการและก็ดูแลกันเองนะครับซึ่งรัฐก็ มอบอำนาจให้เพราะนั้น เราจะทุกข์เราจะสุขเราจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่คณะผู้บริหารท้องถิ่นที่เราเลือกเขาเข้าไป นะครับเขาทำให้เราสุขไหมเขาทำให้เราทุกข์ไหมนี่คือ รัฐก็ปล่อยให้เราแล้วนะฮะส่วนภาค รัฐบาลกลางนั้นเราก็เลือกสสเข้าไปอีกทีหนึ่ง ดีไหมครับ จะถามพวกท่านเป็น ประชามตินะครับว่า อยู่กับนายกท่านนี้ สุขหรือทุกข์ครับ แล้วใครพูดว่าสุขนิดเดียวมีนิดเดียวมาอีก <laughs> หูดีเกินไปแล้ว อยู่กับนายกท่านนี้สุขมากหรือสุขน้อย
สุขมากค่ะ
นั่นก็หมายความว่าผู้บริหารคณะผู้บริหารนะครับทั้งหมดของเทศบาลตำบลด่านเกวียนดูแลท่าน ทุกเรื่องตั้งแต่ในคันยันเชิงตะกอนควบคู่ไปกับสปสช.นะครับซึ่งมีงบมาแล้วก็วัฒนธรรม วันนี้ท่านทราบหรือไม่ว่าด่านเกวียนอยู่ในคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมาทราบไหมครับ อยากได้ยินคำขวัญชัดๆของจังหวัดนครราชสีมาพูด พร้อมกันได้ไหมครับเดี๋ยวนับนะ1 2 3
เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดี มีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน
เย้ เอาปรบมือหน่อยครับ ความจำดี <laughs> และนี่คือสิ่งสำคัญสูงสุด ท่านถือว่าเป็นหน้าตาของจังหวัดนครราชสีมาเพราะพื้นที่ท่านอยู่คือด่านเกวียนเนี่ยถูกบรรจุไว้ในคำขวัญ คนพูดคำขวัญนี่ก็พูดถึงท่านด้วยพูดถึงที่อยู่ท่านด้วยนะครับมีอีกหลายตำบลหลายพื้นที่ไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในคำขวัญแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้สำคัญนะครับแต่ก็เห็นความสำคัญที่ เราเนี่ยสืบสานสืบสาย กันมาอย่างช้านานแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เมื่อเห็นความสำคัญแล้วมันคงไม่จบสิ้นเชื่อว่าไม่น่าจะจบสิ้นภายในรุ่นเราเพราะนายกท่านก็ต่อยอดให้แล้วใช่ไหมครับนี่ต่อยอดเอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาคิดค้นสิ่งต่างเนาะ
ครับ
นายกท่านก็อยู่กับเลือดเนื้อเชื้อไขตรงนี้มา สมัยพ่อท่านแม่ท่านก็ทำสิ่งนี้เพราะนั้น เลือดของคนด่านเกวียน จะไม่มีวันหมดใช่ไหมครับ
ใช่
มันจะไหลเนืองนองเท่ากับลำน้ำมูลใช่ไหมครับ
ใช่
ต่อไปนี้นะครับจะขอผู้เสียสละท่านหนึ่งเราจะกรีดเลือด ล้อเล่น สาบานสาบาน
ตรงกลางก็เห็นอยู่เห็น
ใครๆก็อยากมาอยู่ด่านเกวียนใครเพราะว่าด่านเกวียนเป็นหนึ่งในคำขวัญของโคราช แต่ผมเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งไม่อยากมาอยู่ที่ด่านเกวียนอยากจะหนีไปพ้นด่านเกวียนทราบไหมครับ
ไม่
งูเหลือม งูเหลือมมาที่นี่ตายหมดฮะ
โอ้กลัวมันเป็นหนังกอง
ใช่
เออ
งูเหลือมสะอื้นเลยอ่ะ ทีนี้ต้องถามท่านนายกต่อไปนะครับว่าสิ่งซึ่งเราจะส่งเสริมสร้างสรรค์แล้วก็สืบสานให้ด่านเกวียนของเราขจรกระจาย ไปทั่วประเทศและในโลกนี้สืบไป มันคืออะไรครับท่านครับ
คือ ด่านเกวียนเนี่ย มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาเพราะฉะนั้น เทศบาลก็มีหน้าที่ นำสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยเผยแพร่นะครับให้พี่น้องนะครับชาวไทยนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติได้รับทราบถึง วิถีชีวิตนะครับการปั้นนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของชุมชนเราออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนชาวไทยและก็ชาวโลกครับ
นะ นายกก็หวังว่าคำขวัญของโคราชจะต้องมีด่านเกวียนสืบตลอดไป
ต้องมีแน่นอนครับ
นะ
ครับ
เพราะเราไม่หมดอยู่แค่นี้ เรามองการไกลไปอีกนะ
ครับต้องก้าวไปกว่านี้อีกครับ
นะ
ครับ
We go
We go together around the world.
around the world มาน้องมาอายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป อีสานเปี่ยมด้วยของดีศิลปะมากมีให้ชมมากมายวัฒนธรรมมานำค่าเปี่ยมล้นยึดเหนี่ยวใจคนอีสานทั่วไป ฮักกันและดังพี่ดังน้อง
ฮักกันและดังพี่ดังน้อง
หมู่เฮาทางผองล้วนคือคนไทยภาษาเป็นเอกลักษณ์ทุกคนรู้จักมาจากภาคไหนหน้าตาบ่งบอกที่มาอีกิริยาเปี่ยมด้วยน้ำใจ ชาวอีสานนั้นมีหลายเผ่า
ชาวอีสานนั้นมีหลายเผ่า
สวยไปเขมรลาวสวยล้อผู้ไทยที่ท่องเที่ยวเห่าก็มากมีอยากชวนน้องคนดีไปเที่ยวเขาใหญ่ ลำตะคองลองถึงฟังโขงนวลน้องชมยงเจ้าจะชื่นใจ ถ้าน้องเจ้าเบื่อเมืองกรุง
ถ้าน้องจะเบื่อเมืองกรุง
มาชมประชาลงปราสาทหินพิมายผ้าไหมตีนจกแพรว่างามจริงหนอแก้วตาจะหามาให้เจ้าสวมคงจะงามแท้ลายกิจของแม่มอบแด่สามวัยดอกคูณเอามาเสียบที่หู
เอาคูณมาเสียบที่หู
โอ้แม่พระทูช่างสวยบาดใจเอ้ามาน้องมาอายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง
เฮามีของดีหลายอย่าง
มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป โอ้ ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง